โอเคผมยอม มาร์ค วิลเลียม อดีตแชมป์โลก 3 สมัยถึงกับโพสต์ถึง จ้าวซินตง แบบนี้ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันสนุกเกอร์รายการชิงแชมป์โลก 2025 ที่ครูซิเบิลเธียเตอร์เมืองเชฟฟิลด์ประเทศอังกฤษ เมื่อวันจันทร์ที่ 5 พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยในรอบชิงชนะเลิศจ้าวซินตงเป็นฝ่ายเอาชนะมาร์ค เจวิลเลียมอดีตแชมป์โลก 3 สมัยชาวเวลไปได้ 18-12 เฟรมกลายเป็นชาวเอเชียคนแรกที่สามารถหยิบแชมป์สนุกเกอร์โลก 2025 มาครองได้แบบพลิกความคาดหมาย ภายหลังจบทัวร์นาเมนต์นักสอยคิวอดีตแชมป์โลก 3 สมัยถึงกับต้องโพสต์ข้อความที่บ่งบอกทุกอย่างเกี่ยวกับการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศว่า โอ้ เอาละมันยากนะผมไม่มีพลังในการออกคิวดีพอที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายในการเจอกับเขา การออกคิวของเขาสุดยอดมากๆและนี่อาจเป็นคนที่แทงได้แม่นที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาก็เป็นได้ นักแม่นคิววัย 50 ปีเขียนข้อความอธิบายถึงการเจอกับจ้าวซินตงแชมป์โลกคนใหม่สำหรับจ้าวซินตงนักสอยคิวจากประเทศจีนสร้างประวัติศาสตร์หลังจบรายการมากมายไม่ว่าจะเป็นแชมป์โลกชาวเอเชียคนแรกเป็นมือสมัครเล่นคนแรกที่ได้แชมป์และเป็นผู้เล่นคนที่ 4 ที่ลงเล่นตั้งแต่รอบคัดเลือกก่อนหยิบแชมป์โลกสำเร็จ